ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เป็นแบบว่ายังไงทุกคนเป็นการแบบอ้อนเว้ยแล้วก็แบบมาแบกเขาเว้ยแต่ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะแบกได้หรือเปล่าหรือว่าจะอ้อนแบบทำให้เขาแบบอ่อนไหวได้หรือเปล่านะทุกคนถ้าใครอยากดูคลิปนี้แล้วนะครับผมนะขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับคลิปนี้เนี่ยพี่ขอ10ไลค์เท่านั้นเองนะทุกคนโอเคครับสำหรับใครที่อยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงไปดูคลิปกันเลย
ลงตรงนี้เลย
ไม่
อย่างหม้อด้วย
หม้ออะไรหม้อหุงข้าว
หน้าหม้ออะ
หม้ออะไร
หม้อสาวอะ
หม้อไม่เป็นครับไปคิดถามว่าอะไรนะมันไม่ค่อยได้ยินนะโอ้ยเดี๋ยวโดนแล้วนั่นน่ะบอกแล้วอย่าลงตรงนี้ก็ไม่เชื่อดูดิรูดของ
อายุ ก็ไม่มีปืนเนาะ
ไม่เอารูดของไม่ต้องโดนหอมแก้มไม่ เฮ้ยระวัง <laughs> มาแล้วนั่นแหละโอ้ขอร้องอย่ารูดของขอร้องเราเร็วกว่า
อ้าว อะไร เอาก็ฟาร์มคนละบ้านกันดี
ไม่เกี่ยวเราจะไปกับเธอไงก็หัวใจเราอยู่ที่เธอต้องไปที่ไหนวะ
ใช่
เราลืมเปลี่ยนตัวละครมาว่ะตายแน่มียาปะ
มีมาเนี่ยในบ้านนะ
อ๋อไม่อยากเอายาเอาใจได้ปะ
มา
ได้ไหม
มาเอาดี
เฮ้ยใช่หรอ
มีปืนไกลวะ
เฮ้ยระวังเยส
อืม
โอ้โหสายลัดบอกเลยหนึ่งเดียวในไทย
ลาดแหละ
อยากเล่นปืนลูดว่ะคิดว่าซองควงกับซองยาวอันไหนมันแรงกว่ากันนะคิดว่าไหน
ใกล้ๆก็สองอย่าง ช่องกลัวมันยิงไม่ตายอ่ะ
แล้วถ้าระยะเราสองคนล่ะต้องใช้หัวใจดวงไหนถึงจะผูกมัดได้
ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นขอเป็นหัวใจเธอได้ปะ
มีกี่ดวง
ดวงเดียวอ่ะแล้วเจนมีใจกี่ดวงอ่ะ
มีดวงเดียว
ดวงเดียวอ่ะเฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะงั้นเราขอได้ปะ
อายุเท่าไหร่
ให้เดาก่อนวิเราโดนพี่อาเกือบตายไม่มียาอีกอย่าลืมละเกือบตายเล่นเก่งกันแบกเราหน่อยดิเฮ้ย
เป็น เสียงใครเข้าดิสอะ
อะไรอุ้ยแตกดูดิไม่เชื่อเราเลยอ่ะเราจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยถอยก่อนออกมา
เฮ้ยคือมันเจ็บแล้วไอเนี่ย
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวมันลืมเปลี่ยนตัวละครมาเว้ยเอาเรียบร้อย
เอามันยิงไม่ตาย
ใช่หรอยังไม่ตาย <laughs> โอเคเอาใหม่
ดูเรื่องมันดี
A few moments later.
เจนเดี๋ยวพาลงอีกปะเอาแบบตึงหรือว่าไม่ตึงอ่ะขอแบบไม่ตึงแล้วกันเนาะเราจะได้แบบอยู่ด้วยกันนานๆอะไรเงี้ย
ไม่จริงอ่ะ แต่
เราแต่ละฮัลโหลเจนว่า
อายุเท่าไหร่
เราเดาว่าเราอายุเท่าไหร่อ่ะ
18
18หรอถ้าเราผิดเป็นแฟนเรานะ
บ้าบอ
เอาจริงๆถ้าเราผิดเป็นแฟนเราเว้ยแต่ถ้าเดาถูกอ่ะเราจะเป็นแฟนเธอเองเว้ย
มันก็เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนเธอได้เปรียบอ่ะ
เหมือน
ได้เปรียบที่ได้ใจเราไป
เธอไม่ได้เลือกใจหรอกเธอไม่ได้เลือกใจหรอก
มันเจ็บตรงที่เธอเอา หัวใจ ฉันไป ย่ำยี
เสียงอะไรก็แกก็แก
เอาเร็วยังแบบยังไม่ตอบคำถามถูกเลยยอมไหมยัง
ก็ไม่ได้นะเยอะเยอะกว่า10 17ป่ะ
โอเคถ้ายอมก็จะได้บอกไงถ้าถูกก็ถูกไม่ถูกก็เป็นแฟนเราแค่นั้นละ
20
เรามันแก่ขนาดนั้นเลยใช่ปะเราอายุ19ปีนะ
19
ใช่เธอตอบผิดต้องทำยังไงอะ
ก็ใกล้เคียง
ไม่เกี่ยว
ไม่มันใกล้เคียง
ไม่บอกรักเราหนึ่งทีดิเธอตอบผิดแล้วอย่าเหลี่ยมด้วยเราสัญญากันแล้วเว้ย
ให้ถึงบ้านข้างหน้าก่อนได้ไหม
ตอนไหนอะ
เนี่ยบ้านข้างหน้า
ทำไมอะมีคนเหรอ
เปล่าเปล่า
นึกว่าจะมีเราสองคนบอกรักเลย
เดี๋ยวบอกก็เนี่ยถึงบ้านข้างหน้าเนี่ย
ถึงบ้าน <laughs> ต้องถึงบ้านข้างหน้าด้วย
เทียงยังถึงพื้นได้เลย
เอาแล้วถ้าพี่ถึงใจได้ปะล่ะต่อไปอะเอาแล้วจะหนีไปไหนส่องดูใจเหรอ
อืม
อะไรลงมาต้องแมวน้อยเดี๋ยวเร็วบอกมานะบัดนาว
รักนะรักนะ
君の虜になってしまえばきっとこの
แบบเดี๋ยวนะคือแบบ
ก็บอกแล้วนะ
เน็ตปิงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เว้ยเราบอกแล้วอย่าเหลี่ยมไงมันเน็ตปิงจริงๆอะไรเนี่ยดูดีคนเราอ่ะดูดีฟันด้วยอ่ะเจ็บนะเดี๋ยวมาฟันกลับเลยเจ็บกว่าเดิมนะบอกเลย
ไม่เอา ไม่เชื่อ อืม
เดี๋ยวเร็วบอกมาไม่งั้นจะจับตีแล้วนะ
ก็บอกแล้ว
ไม่บอกว่าแบบเน็ตมันช้าบอกเลยเหรอทำไมแบบโหดจังอะเอางั้นเลย
ดาวหนึ่ง ที่หลัง
อุ้ยลูกซอง1,000 เม็ดโคตรจ้าว่ะลูกซอง1,000 เม็ดคิดเอา
ตั้งแต่ไปหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเราว่าแบบออกก่อนปะมันไม่น่าจะรอดแถวเนี้ยเราเล่นไม่เก่งด้วยดิเอาเลยเหรอ
มันเหลือแค่ตี้เดียว
ทำไมเล่นเก่งจังมองออกด้วยว่าทีเดียว
ก็ยิงไปแล้วอะเหลือแค่สองตัว
เฮ้ยบอกแล้วใจเย็นแบบไม่รู้แบบไอวอลใช้ได้ปะเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะ
อ้อมหลังมันดิ อ้อมหลังมัน มันเข้าบ้านเราหมด
เชี่ยหุ้ยเจ็บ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 เราอะเจ็บ
ระวังระวัง
มันยิงเจ็บจริงแบบเอ้า
เอ้ย
ช่าเฮ้ยระวังด้านหลังโอ้ย เฮียตายแล้วอะ
อะไร อะ
เอาแบบอย่าเพิ่งออกนะเมื่อกี้ติดอะไรอยู่
บอกแล้ว
ไม่เมื่อกี้บอกว่าแบบบอกแล้วว่าเน็ตมันช้าเว้ย
ขี้โม้อ่ะ
ขี้โมอะไรเนี่ยมันช้าจริง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ต้องบอกอะเนี่ยมันช้าไม่เชื่อหรอไม่เชื่อมาดูที่ห้องก็ได้ เร็วๆรออยู่เนี่ย
ออกมา
เอา <laughs> ขอโทษ